thaithai Mouth to Mouth
กลับมาสู่ช่วงนี้ครับกับ thaithai Mouth to Mouth นั่นเองนะครับ เรื่องราวเมาส์มอยของเราวันนี้โอ้โห เตรียมมาแบบเด็ดๆเลยนะฮะแต่ก่อนที่จะไปเมาส์มอยกันครับนะฮะย้ำช่องทางกันสักนิดนึงนะครับในการติดต่อของเราการติดตามรับชมของเรานะครับไม่ว่าจะชมทาง True Vision หรือว่าจะชมทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ขอเพลงกันเข้ามาได้นะฮะศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม นั่นเองนะฮะโทรกันเข้ามาได้เลยขอเพลงกันแบบว่าเน้นๆกันไปเลยนะฮะอ่ะช่วงนี้ครับพูดถึงเรื่องราวของหนุ่มสุดเกลียนกันสักนิดนึงนะฮะเป็นความเกลียนและก็น่ารักด้วยสำหรับหนุ่มคนนี้นะฮะกับคุณแน็กชาลีนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าจัดความฮาอีกระรอกเลยนะฮะรอบนี้นี่แบบว่าโอ้โหเป็นการทานอาหารนะฮะในเขาเรียกว่าในสระว่ายน้ำในน้ำมีอาหารลอยน้ำแบบหรูๆ high class นะฮะกับคุณหลานน้องอาเธอร์อะไรอย่างนี้ไงเขาบอกเขาบอกว่าแบบว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะอืมโอเคอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันดีกว่าไป สุดพีคอาหารลอยน้ำสไตล์แน็กชาลี <laughs> นี่คุณปกติเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเอ่อ floating breakfast เนี่ยนะฮะมันจะเป็นแบบว่าอาหารแบบหรูๆนะเมื่อกี้เห็นรูปแวบๆมีป้าขอขอดูรูปนั้นก่อนขอดูรูปนั้นก่อนเออมีไหมมันจะเป็นแบบว่าหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างนี้แต่สำหรับหนุ่มคนนี้ครับนะฮะเจ้าพ่อแห่งวงการรีวิวกับแน็กชาลีนะฮะควงมาเลยคู่กับหลานชายสุดน่ารักของเขานะฮะกับการกับการรีวิวแบบฮาๆนะฮะคอนเทนต์นี้เลยคือการทานอาหารลอยน้ำคุณล่าสุดนะฮะ floating breakfast นี่แหละหรืออาหารเช้าลอยน้ำเออนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเขาบอกว่าฉลองยอดวิวนะฮะครบหนึ่งล้านนะครับเพลงของเขานั่นเองนะฮะก็นี่แหละดูอาหารที่เขาทานคุณนะฮะโดยหนุ่มแน็กเนี่ยนะเขาก็ได้โพสต์ Facebook นะฮะโดยให้แคปชั่นว่านะฮะ floating breakfast ฉลองครบรอบฉลองครบหนึ่งล้านวิวกับเพลงรักเฮียเฮียนะฮะวันนี้ตอนเช้าผมกับอาเธอร์เราว่างพอดีนะฮะเลยคิดว่าเพลงรักเฮียเฮียของเราเนี่ยนะฮะครบหนึ่งล้านวิวแล้วนะฮะแล้ววิวก็หยุดเดินแล้วเขาบอกงี้แล้วก็มีขำนิดนึงเออตบท้ายนะฮะแล้วก็ว่าแต่ว่าสำหรับผมหนึ่งล้านวิวก็ดีใจแล้วนะฮะแต่ว่าใจเนี่ยอยากจะให้ถึงร้อยล้านเหมือนกับเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องฉลองกันแล้วนะครับช่วงนี้เห็นเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยไปกินอ่าแล้วก็ถ่ายรูปกันเยอะมากๆกับ floating breakfast หรือว่าอาหารเช้าลอยน้ำนั่นเองนะฮะก็เลยรู้สึกแบบอยากกินบ้างวันนี้ก็เลยไปหารีสอร์ทในกทมแล้วก็ได้เจอวราพรรีสอร์ทอยู่แถวรามอินทราเจ้าของเป็นคุณป้าแก่ๆนะฮะเดินไปบ่นไปปวดเข่าไปแต่ก็ใจดีมากเลยครับนะให้ผมกินข้าวฟรีแถมได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยหรูไฮโซ ตามรูปนะฮะ floating breakfast ครั้งแรกในชีวิตของผมกับอาเธอร์ เลยคุยกันว่าต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่เช้านี้เราสองคนเลยเลือกที่จะใส่สูทกันเลยทีเดียว <laughs> ที่นี่น้ำสะอาดมากครับ เย็นสบายมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปแถมอาหารก็มีเมนูหลากหลาย อันนี้คือแคปชั่นที่เขาโพสต์นะ ยังมีต่อนะคุณนะฮะบอกว่าแต่วันนี้ป้าเขาบอกว่าแนะนำเมนูเด็ดเลยนะครับ ใครมาก็ต้องกินคือห่อหมกอร่อยมาก แถมปลาดุกอีก สองตัวตบตบด้วยมะม่วงนะฮะแล้วก็ข้าวเหนียว โอ้โห สุดบรรยายเลยนะส่วนข้าวหมูย่างอาเธอร์ทำตกน้ำเรายังไม่ได้ลองชิมนะตอนแรกพยายามเอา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 แค่เอาเท้าก็แล้วกันนะเอาเท้าคลำคลำนะฮะหาแต่หยิบขึ้นมาไม่ได้จริงๆ เราก็เลยกินเท่าที่มี แล้วก็เล่นน้ำไปกินไปมีความสุขมากเลยครับ เพื่อนๆคนไหนนะฮะดูแล้วอดใจไม่ได้อยากลองนะฮะ floating breakfast อาหารเช้าลอยน้ำดื่มด่ำกับบรรยากาศไฮโซแบบนี้ก็คลำคลำหาทางได้นะครับวราพรรีสอร์ทขอบคุณมากๆนะครับนะฮะที่ฟังเพลงรักเฮียเฮียของผมกับอาเธอร์ดีใจมากเลยครับฝันดีนะคืนนี้เออคุณอันนี้คือแคปชั่นของเขานะฮะยาวมากๆเลยนะฮะแล้วเมื่อกี้ก็คือรูปนะฮะที่เขาไปกับคุณหลานของเขานะฮะคุณ คิดยังไงนะฮะก็พิจารณาเอานะ
thaithai Mouth to Mouth